สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์นะครับ วันที่ 16 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม ทุกๆท่านเลยนะครับ ทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับผมเนาะพามา เลาะขี่รถเลาะชมวิวนะครับ ชมบรรยากาศข้างถนนนะครับเนาะนะครับ ชมถนนโล่งๆนะครับทุกท่าน แล้วก็ วิวสวยๆนะครับ วันนี้มาเลาะที่บ้าน พลดวนนะครับพลดวนเนาะนะฮะเส้นทางบ้านพลดวนไป บุสูงนะครับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ถ้าตรงออกจากตรงเข้าไปบ้านพลดวนแล้วก็ตรงไปอีกเข้าบ้านน้องนาลีนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ ถ้าตรงไปจริงๆก็ จะเข้า เส้น อุทุมพรนะครับเส้นนี้ก็ไปได้นะครับเส้นนี้เนาะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับผมเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุก love นะครับขอบคุณทุก ไลค์นะครับแล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับผมเนาะ นะครับ วันนี้พา ขี่รถเลาะนะครับท่านนะครับผมชม มันหยาบนะครับ อาจจะเป็นเส้นทางอาจจะเดิมๆนิดนึงนะครับเนาะนะครับ อาจจะเป็นเส้นทางเดิมๆนิดหนึ่งนะครับทุกท่าน เพราะ เส้นนี้มาประจำนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหนนะครับ ก็ขอให้ สมมุ่งมั่นนะครับปรารถนานะครับในหน้าที่การงานนะครับขอให้ทุกๆท่านจงร่ำร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสุขภาพร่างกาย แข็งแรงกันทุกๆท่านเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ <coughs> ได้ ลงคลิป ใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ